Merry Christmas and Happy New Year สำหรับปีที่เราคิดว่าจะเป็นปีแห่งพระพรสูงสุดนะครับ ช่วงเทศกาลและก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาสพี่น้องคริสเตียนพวกเราเองเนี่ยนะครับกำลังปรับปรุงสถานที่เพื่อจะเตรียมความพร้อมรองรับพี่น้องคริสเตียนที่จะมาเยี่ยมมาร้องเพลง Caroling Christmas Eve ด้วยกันนะครับ ด้านหลังผมเนี่ยนะครับจะเป็นสถานที่จุดหนึ่งเขาเรียกเป็นที่ดินแห่งพระพรที่พระเจ้าทรงประทานให้กับครอบครัวศรีเจริญของพวกเรานะครับ จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นสถานที่สถานที่หนึ่งที่เราจะรวมจิตรวมใจ เพื่อจะมาร้องเพลง เพื่อจะถวายพระเกียรติกับพระองค์นะครับแล้วนี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับที่พี่น้องชาวคริสเตียน ได้ทำสิ่งที่ดีงามต่อกันและกัน แล้วนี่ครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่อยากจะให้มาดูวิธีการในการจัดการ ตลอดจนเรื่องของการรวมจิตรวมใจ สติปัญญากำลังแรงกายใจทั้งหมด เพื่อจะทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่จะต้อนรับพี่น้องทุกๆคนนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ วันนี้ฮะเรามีพี่น้องคริสเตียนในชุมชนมาช่วยเหลือต่อกันและกัน แล้วจะขับเคลื่อนสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่แห่งพระพรอย่างสมบูรณ์แบบและให้มากที่สุดครับก็บอกว่าส่งความรักต่อกันและกัน ในฐานะที่พวกเรานั้นเป็นคริสเตียนด้วยกันนะครับ Merry Christmas Happy New Year ครับสักครู่หนึ่งผมพาไปชมนะครับ